โอเคครับก็สวัสดีครับผมซันจากร้าน SV Narathiwat นะครับ ร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับรถยนต์ครบวงจรนะครับเกี่ยวกับการ service นะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับอัปเกรดช่วงล่างนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็เรื่องของระบบเบรกน้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงระบบแอร์แล้วก็ตัวฟิล์มด้วยนะครับประดับยนต์ทั้งหลายก็ต้องบอกว่าที่ร้านเราเนี่ยสามารถทำครบจบทุก service นะครับในร้านเดียวนะครับจริงๆร้านเราเนี่ยดำเนินธุรกิจมานะครับประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับก็คือผมเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับที่ได้มาสานต่อในธุรกิจของตัวร้านยางตัวนี้นะครับก็เดิมทีเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยจะเริ่มธุรกิจจากการเปิดร้านประดับยนต์มาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขยายขึ้นมานะครับเป็นตัวในส่วนของ ร้านแม็กแล้วก็ร้านยางเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผมเป็นรุ่นที่สองที่เข้ามานำเรื่องของสินค้าอื่นๆนะครับสินค้าอัปเกรดนะครับในส่วนของโช้คอัปเกรดทั้งหลายนะครับเบรกอัปเกรดนะครับแล้วก็ การตกแต่งรถยนต์ในชุดแต่งที่เป็นกระแสนิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ทางร้านเนี่ยมีครบสามารถติดตั้งสามารถสั่งจองแล้วก็จัดหาให้กับลูกค้าได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับด้วยด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์อยู่แล้วนะครับก็เลยนำในส่วนของความชอบส่วนตัวเนี่ยเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับในร้านที่ป๊าป๊าเคยดำเนินการมาอยู่แล้วนะครับก็ทำให้เติมเต็มให้กับธุรกิจของที่ร้านเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของส่วนสำคัญนะครับที่ทางร้านเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความใส่ใจมากๆนะครับก็คือในส่วนของระบบของเหลวนะครับก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับก็ทางร้านเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก Motul นะครับเป็นหลักเลยนะครับของที่ร้านเนี่ยเนื่องจากว่านะครับสินค้าของ Motul เนี่ยมีมาตรฐานที่ทางร้านเนี่ยเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับหลากหลายนะครับเลือกใช้สำหรับรถแต่ละรุ่นเนี่ยได้ตรงรุ่นแล้วก็ตรงประสิทธิภาพที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยต้องบอกว่า จากที่ได้ศึกษามานะครับทาง Motul เนี่ยเรื่องของเกรดน้ำมันเอ่ยโรงงานนะครับเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ทางร้านเนี่ยไว้ใจเชื่อใจนะครับที่จะเป็นคู่ค้าพันธมิตรทางการค้าร่วมกันพัฒนานะครับในส่วนของทางร้านเองแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์เองด้วยนะครับหลังจากที่ทางร้านเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ของทาง Motul เข้ามาจำหน่ายที่ร้านนะครับก็ feedback ของลูกค้านะครับเป็นไปในแนวทางที่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับหลังจากได้ใช้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Motul เนี่ยได้รับ feedback กลับมาจากทางลูกค้าเนี่ยทั้งเรื่องของอัตราเร่งเอ่ยอัตราการกินน้ำมันนะครับของตัวรถเองเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ feedback กลับมาว่าเออมันเห็นผลออกมาเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับว่าสินค้าเนี่ยหลังจากได้ทดลองใช้ไปแล้วเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับตัวสินค้าเองนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับร้าน เอส วี จังหวัดนราธิวาสนะครับก็ทางร้านเนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสี่สาขานะครับก็จะเป็นในตัวเมืองอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับทั้งหมดสามสาขานะครับแล้วก็ในอำเภอสุไหงโกลกนะครับอีกหนึ่งสาขาซึ่งกำลังจะปรับปรุงนะครับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในอำเภอสุไหงโกลกสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่ต้องการจะเข้ามาใช้บริการนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับของทางร้านนะครับ เอส วี นราธิวาสนะครับหรือว่า TikTok ร้านนะครับหรือว่า Line แอดนะครับก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับ เอส วี นราธิวาสนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือว่า ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สาม แปด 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 นะครับก็ยังไงผมฝากร้าน เอส วี นราธิวาสไว้ด้วยนะครับ